สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้ร้อนมากค่ะ ย่าหนิงกลับมาทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ ตั้งแต่มาค่ะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลย ค่ะ ดูสิคะบ้านรกแม้แต่ย่าก็เข้ามา นู่น เดี๋ยวเก็บกวาดบ้านก่อนนะคะ วันนี้นะคะ มายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ก็เพิ่งเข้าไปนอนนะคะ ก็โอ้ยกวาดเฉพาะที่นอนนะคะ ก็ไม่มีเวลาเนาะออกไป แต่วันนี้นะคะ กลับมา ทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ กวาดบ้านถูบ้านก่อนนะคะ น้ำก็ไม่ออกน้ำก็ไม่ไหล ได้สามวันแล้วนะคะ นี่นะคะได้สามวันแล้วนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ซัก นี่นะคะ จะทำยังไงเนาะ ดูสิคะห้องน้ำไม่มีน้ำเลย นี่ค่ะ ไม่มีน้ำเลยทำยังไง โอ้ยจะอยู่ได้หรือเปล่า อาบน้ำก็ไม่มีน้ำอาบ นะคะ แล้วก็ ร้อนก็ร้อน นี่นะคะ บ้านกว้างนะคะ กว้างขวางมาก แต่ต้องเก็บต้องกวาดนะคะ เดี๋ยวย่าเก็บกวาดบ้านก่อนนะคะ เช็ดกวาดบ้านก่อนนะคะฝุ่นเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะเช็ดห้องนี้นะคะ กวาดห้องนี้อีก ห้องนี้ก็โอ้โห ฝุ่นเนาะนู่น เสร็จแล้วนะคะด้านนี้ กวาดด้านนอกนะคะ ต่อไปก็คงจะกวาดด้านนอกนะคะ ฝุ่นเต็มเลย นี่นะคะ บ้านกว้างก็ได้กวาดเยอะเนาะ กวาดให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วก็จะถูนะคะ ทีนี้ก็จะถู ฝุ่นออกหมดแล้ว โอ้โห ฝุ่นฟุ้งเต็มเลย ตอนนี้ก็อยู่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกร้อน ร้อนมากๆเลย จะถูได้หรือเปล่าน้ำก็ไม่มี ไม่มีน้ำด้วย คงกวาดไว้เฉยๆนะคะ อืม คงไม่ได้ถูหรอก เพราะว่าน้ำไม่มี นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ